สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ wall's solero นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น วานิลามะนาวนะจ๊ะก็ตรงนี้ครับข้างในนะครับเป็นวานิลานะครับแล้วข้างนอกนะครับนี่จ้าเป็นมะนาวนะครับ ตัวนี้นะครับเฮ้ยเคยกินนะครับ สมัยก่อนและหายไปนานแล้วก็กลับมาใหม่ครับเดี๋ยวจะชิมนะครับว่ารสชาติเหมือนสมัยก่อนหรือเปล่า แต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะในนี้นะครับมีนม ผลิตภัณฑ์จากนม อาจจะมีถั่วลิสง ถั่วที่มีเปลือกแข็ง หรือที่กินจากถั่วเหลือง กลูเทนจากแป้งสาลี และข้าวบาเล่ใครแพ้กลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะ มาชิมกันเลยครับ ตรงนี้มีตราเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะจ๊ะดังนั้นพี่น้องมุสลิมก็ทานได้นะครับ แม่ ดูสิจะเหมือนไหมอุ้ยเฮ้ยกินดีกินดี เฮ้ยกินมะนาวดีมากเลยอ่ะ แกะมาให้กินมะนาวดี นี่ขนาดนี้จ้ะ อ่ะลองเทียบขนาดก่อน เออ มันก็พอกันนะจ๊ะ มา เอาตรงนะ เรื่องกับ ตอนเด็กๆอ่ะพี่อันชอบกินตัวนี้มากนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้มีการ advance พัฒนานะครับ นั่นคืออะไรจ๊ะ สมัยเด็กที่พี่อันกินอ่ะ ชั้นมะนาวมันไม่หนาขนาดนี้นะครับชั้นมะนาวมันบางๆ แล้วก็เฮ้ยชั้นมะนาวที่มัน หนาขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็จะเป็น รสชาติของความ เปรี้ยวนะครับ ที่มันตัดกับความหวานนะครับ ซึ่งโอเคก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ แต่ ตัวเนี้ยวานิลาเขาหวานไปนิดนึง คือ ไอ้รสวานิลาถ้าได้อ่อนกว่านี้นะ มันจะกลายเป็นเฮ้ย ความหวาน และความเปรี้ยวนะครับ ที่อยู่ข้างนอกกัดมาตัดกับความหวานได้อย่างพอดีกว่านี้พอดี ไอติมวานิลาตัวเนี้ยมันหวานนิดนึงอะครับ ดังนั้นอ่ะ ถ้าเกิดเขาทำวานิลาได้หวานน้อยกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาคือเฮ้ยรสเปรี้ยวมันจะเด่นแล้วมันก็ตัดแบบความหวานอ่อนๆเนี่ยลงตัว แต่เนี้ยกลายเป็นว่า ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานนะครับก็เลยแบบว่า ยังไม่ได้ถึงการตัดรสชาติ เพราะของเงี้ย คุณสังเกตดีๆนะเหมือนพวกไอติมซันเดย์อะไรเงี้ยสิ่งที่ทำให้อร่อยคือการตัดรสชาตินะครับ และมีรสชาติอันหนึ่งเด่นขึ้นมา อันนี้กลายเป็นว่า มะนาวไม่เด่นเท่าไหร่นะ เพราะมันเจอความเด่นของสองอย่างเข้ามานะครับ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีครับคิดถึงอะสมัยก่อนเนี่ย <laughs> สมัยก่อนกินบ่อยกินบ่อยนะจ๊ะ แหมถ้าไอติมวานิลาครับหวานน้อยกว่านี้ จะดีมากเลยโอเคครับเราเจอกัน รีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ